ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณยายถาพาลุยสวนกะ ไปตัดกิ่งบะขามเทศส่งลูกค้าเนาะค่ะร้อยกิ่งเอามาจากธุระคำจักหน้อยก็เลยได้ถ่ายมืดกำลังสิแพ็คแพ็คใส่กล่องส่งคุณครูกาญจนาอยู่จังหวัดอุบลเนาะค่ะเนาะครูกาญจนาเตรียมรับเด้ออันนี้คือกิ่งโนนไทยเพชรโนนไทยอ่าเพชรโนนไทยได้แล้วกำลังสิตัดใส่กล่องสิใส่ได้ถ้าบ่ได้ก็สิตัดกิ่งออกอีกจักหน่อยอ่านี่ลังสองลังส่งไปจังหวัดอุบลนะคะเนาะเอาในละในกล่องนี่ก็สีชมพูใส่กล่องเข้าไปแล้วพันสีชมพูอันเดี๋ยวสิเขียนกล่องกล่องขนาดนี้เดี๋ยวสิเขียนว่าสีชมพูเดี๋ยวสิหลงมีคนงานอยู่คนเดียว ถ่ายย่ำคืนเนาะค่ะเนาะมันบ่ค่อยเห็นอ่ะแพ็กย่ำคืนพรุ่งนี้ก็สิเป็นวันทำงานก็สิบ่ได้เฮ็ดก็เลยพากันเฮ็ดย่ำคืนเลยเตรียมรับได้เด้อคุณครูกาญจนาเอ้ยจ้ะ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเตรียมเข้ากล่องโอเคค่ะร้อยกิ่งแล้วภายในมือนี้ล่ะส่งให้มืออื่นเด้อคุณครูกาญจนาโอเคค่ะสวัสดีค่ะ